สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสาธิต วิธีการเปลี่ยนกระจกมองข้างรถยนต์นะครับ Isuzu D-Max นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรที่เราได้มานะครับเป็น กระจก Isuzu กระจกมองข้างของ Isuzu นะครับด้าน ขวามือนะครับด้านฝั่งคนขับนะครับเราก็จะมา สาธิตวิธีการเปลี่ยนกันครับเริ่มมาจากว่าตัวเก่ามันก็แตกไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ โอเคตัวกระจกที่ได้มานะครับ เราจะมาดู ว่าสภาพมันดีหรือเปล่าครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกที่เราได้มานะครับ นี่ด้านหน้าครับนี่ด้านหลัง นะครับ ก็จะมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสภาพ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ โอเค วิธีการเราก็จะค่อยๆดันเข้าไปนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาไม่นาน